The Truth เจาะลึกจริง
กองทัพป่วนหรือยอมสยบทักษิณแล้ว ลือหนักไม่เพียงพลเอกณัฐพล แต่มีนายทหารมากกว่าหนึ่งตบเท้าเป็นพยานคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จากที่มีการรายงานค่ะระบุถึงพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์อดีตเลขาสภาความมั่นคงแห่งชาติไปเป็นพยานในชั้นอัยการให้กับนายทักษิณคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง โดยสังคมค่ะก็เกิดความสงสัยว่าพลเอกประยุทธ์รู้เห็นหรือไม่ท่ามกลางกระแสอาจจะมีทหารมากกว่าหนึ่งคนที่ร่วมเป็นพยานในคดีนี้สำหรับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์จบการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ สามสิบเอ็ด รุ่นเดียวกับพลเอกอภิรักษ์คงสมพงษ์รองเลขาธิการพระราชวังและเป็นรุ่นน้องที่รักของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งภายหลังเกษียณอายุราชการได้รับแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีในยุคของพลเอกประยุทธ์ก่อนหน้านี้ทีมข่าว The Truth ค่ะมีการเปิดเผยจุดเริ่มต้นคดีที่เริ่มเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการทหารบกขณะที่ดำรงตำแหน่งเลขาธิการคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.มีการมอบหมายให้พลตรีสรายุทธกลิ่นมาหอมผู้อำนวยการสำนักพระธรรมนูญกองทัพบกเป็นโจทยื่นฟ้องพันตำรวจโททักษิณยศในขณะนั้นจากกรณีที่มีการให้สัมภาษณ์สื่อเกาหลีใต้ทั้งนี้คดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ของนายทักษิณค่ะใช้เวลาถึง เก้า ปีกว่าที่จะส่งถึงศาลอาญาโดยเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายทักษิณมีการให้สัมภาษณ์กับสื่อเกาหลีใต้พาดพิงสถาบันโดนคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งคดีมีอายุความ สิบห้า ปีคือตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ต่อมาวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อัยการได้รับสำนวนคดีทักษิณมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ผิดพรบคอมพิวเตอร์และเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัยการสูงสุดมีความเห็นสั่งฟ้องนายทักษิณพร้อมกับมีการนัดตัวส่งฟ้องศาล ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายทักษิณกล่าวช่วงหนึ่งในงาน Dinner Talk Vision for Thailand สองพันยี่สิบสี่ โดยระบุถึงเหตุที่ทำให้ถูกกล่าวหาในคดีเรื่องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ว่านักข่าวเกาหลีสัมภาษณ์ไม่รู้ว่าอัดวิดีโอที่คุยกันไปยืนยันไม่เคยแตะเรื่องเจ้านายเพราะคำว่า Circle จนคิดว่าตำรวจตกภาษาอังกฤษแต่คำว่า Center คือตรงใจกลางตนไม่ได้พูดถึง Center แต่พูดถึง Circle ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงของการกระชับอำนาจปฏิวัติพอดีตนได้ข่าวมาว่าคนที่ทำคดีแทบเป็นบ้า เพราะถูกกดดันและตนก็รู้ว่าใครกดดันและคนกดดันก็ยังอยู่เดี๋ยวตนจะไปซักในศาลรวมทั้งมั่นใจว่าเรื่องนี้จะจัดการได้สบายมากเช่นนี้เองค่ะที่ก็ทำให้มีการตั้งข้อสังเกตถึงการแสดงความมั่นอกมั่นใจของนายทักษิณต่อคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ว่ามาจากการที่อดีตนายทหารกองทัพบกไปเป็นพยานให้ใช่หรือไม่ท่ามกลางกระแสข่าวค่ะที่มีการแพร่สะพัดว่าไม่ใช่แค่เพียงพลเอกณัฐพลเท่านั้นแต่ยังปรากฏถึงนายทหารอีกมากกว่าหนึ่งนายที่ไปเป็นพยานให้กับนายทักษิณทั้งที่คดีนี้ฝ่ายกองทัพบกเองที่เป็นโจทก์แจ้งความเอาผิดอย่างไรก็ตามค่ะขณะนี้ผู้บัญชาการทหารบกก็คือพลเอกเจริญชัยหินเทานายทหารคอแดงเติบโตมาจากราบ ยี่สิบเอ็ด รอ ซึ่งก็ได้ชื่อว่าเป็นน้องรักอีกคนของพลเอกประยุทธ์และพี่น้องสามป่อโดยพลเอกเจริญชัยจะเกษียณในเดือนกันยายนนี้ขณะที่โผทหารล่าสุดค่ะนายทหารคอแดงอีกนายนั่นก็คือพลเอกธราพงษ์มลคำเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบสี่ ผู้ช่วยผบทบสายบูรพาพยัคฆ์อดีตแม่ทัพน้อยที่หนึ่งที่จะเกษียณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งก็มีชื่อโดดเด่นขึ้นมาท่ามกลางกระแสมาแรงของเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบสี่ ที่ว่ากันว่าจะพังงาดกันมายกแผง อย่างไรก็ตามค่ะต้องจับตากันต่อไปว่าบรรดาบิ๊กกองทัพจะจัดการอย่างไรต่อรายงานข่าวที่ว่านายทหารไปเป็นพยานคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ให้นายทักษิณขณะที่คดีดังกล่าวกองทัพบกก็เป็นผู้แจ้งความซึ่งก็จะต้องมีการเกาะติดไปถึงชั้นศาลหากจะขึ้นเป็นพยานอีกครั้งนอกเหนือจากชั้นอัยการที่พลเอกณัฐพลและนายทหารอื่นๆไปมาแล้ว อุ๊งอิ๊งไม่รอดเปิดจุดสลบหลังแถลงนโยบายลุยยื่นสอบจริยธรรมขณะทีเด็ดปปช.มีภาพ ซี ซี ที วี โรงพยาบาลตำรวจบางส่วนมัดทักษิณแล้วจากที่มีการจับตาถึงกรณีการยื่นตรวจสอบนายกอุ๊งอิ๊งซึ่งก็มีหลายกรณีในประเด็นจริยธรรมจะเดินตามรอยนายเศรษฐาหรือไม่อีกทั้งค่ะการสอบสวนการเอื้อประโยชน์ให้นายทักษิณช่วงการรักษาตัวโดยล้วนแล้วแต่สุ่มเสี่ยงที่จะทำให้รัฐบาลล้มอีกครั้งทั้งนี้ค่ะเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมนายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนซึ่งก็ได้มีการเกาะติดติดตามความเคลื่อนไหวของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีรวมทั้งการจัดตั้งรัฐบาลของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้มีการออกมา Facebook Live บางช่วงค่ะมีการบอกว่าการปล่อยให้พ่อผู้ครอบครองนายกลูกเพ่นพ่านยุ่งโชว์วิสัยทัศน์กล้าชงนโยบายการเมืองบริหารประเทศยิ่งจะเกิดความเสียหายกับรัฐบาลและเท่ากับเป็นการฉุดดึงนายกลูกให้เดินไปถึงจุดสลบได้เร็วยิ่งขึ้นต้องถามทักษิณชินวัตรก่อนว่าคุณเป็นใคร เมื่อต้องเป็นคนต้องห้ามเป็นสมาชิกพรรคการเมืองไม่ได้และยังถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตและถลำโชว์วิสัยทัศน์มาขณะนี้รัฐบาลควรทำกฎหมายนิรโทษกรรมให้เลยเพื่อจะได้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอีกทั้งมีการถามว่าหากบ้านเมืองคิดที่จะปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันจริงจังคนในชาติบ้านเมืองมาสรรเสริญยินยอคนต้องคดีทุจริตคอร์รัปชันดังนั้นบ้านเมืองกำลังอยู่ในช่วงมึนงงกับคนต้องทุจริตคอร์รัปชันจะถูกศาลพิพากษาและตัวเองก็ยอมรับว่าทำผิดจริงนายจตุพรยังกล่าวว่าคนไทยจะยอมให้แต่ละเรื่องที่เป็นปัญหาสร้างความเดือดร้อนต่อชาติบ้านเมืองเกิดขึ้นมาได้หรือไม่เช่นเรื่องบ่อนคาสิโนเรื่องที่ดิน เก้าสิบเก้า ปีเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตแม้จะยอมจ่ายเป็นเงินสดจำนวนหนึ่งแต่ส่วนที่เหลือจำนวนมากยังจ่ายเป็นดิจิทัลอยู่และเป็นส่วนที่เอื้อกับกลุ่มทุนได้ประโยชน์อยู่กับเป้าหมายของการขายอสังหาริมทรัพย์ที่ต้องการจะฟอกเงินให้เข้าระบบเทคโนโลยีเหตุนี้บ้านเมืองกำลังเข้าสู่ความหายนะอย่างใหญ่หลวงมากที่สุดดังนั้นหวังว่าเรื่องคุณสมบัตินายกและเรื่องกรณีชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจคนมีหน้าที่อย่าปล่อยไว้เนิ่นนานเพราะถ้ายิ่งนานจะเกิดความเสียหายจะแก้ไขปัญหายากขึ้นเมื่อถามว่าขณะนี้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วหรือยังเพราะเมื่อกล้าขอภาพในสิ่งที่โรงพยาบาลตำรวจบอกกล้องเสียแสดงว่ามีภาพบางส่วนอยู่ในมือแล้วนายจตุพรเชื่อว่าหลังจากรัฐบาลแถลงนโยบายแล้วกรณีสนามกอล์ฟอัลไพร์ก็จะเป็นจุดสลบของนายกและจะเป็นอื่นไม่ได้เมื่อมีการเทียบเคียงก็จะเข้าสู่เรื่องของจริยธรรมจึงยอมที่จะหลุดรอดยากมากจะดิ้นมุมไหนก็ดิ้นไม่ออกสิ่งสำคัญอยากรู้เหมือนกันว่าคนมีหน้าที่จะทำกันอย่างไรส่วนทักษิณพูดถึงเรื่องคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ก็บอกไม่รู้ว่าถูกนักข่าวเกาหลีใต้อัดบันทึกวิดีโอไว้อีกอย่างยังกล้าการันตีเรื่องของการรัฐประหารซึ่งจะเอาอะไรมาการันตีเมื่อยังเอาตัวเองไม่รอดเพราะการยึดอำนาจที่ผ่านมาสองครั้งล้วนมาจากตัวเองเป็นสาเหตุทั้งสิ้นและครั้งนี้ถ้าจะมีรัฐประหารอีกตัวเองก็จะเป็นสาเหตุอีกแน่เมื่อถึงขั้นนี้แล้วไม่ต้องไปคิดเป็นอื่นว่าใครมีอำนาจตัวจริงในทางปฏิบัติอยากให้ออกมาพูดให้มากขึ้นทุกวันเราจะได้ดูน้ำยาของสังคมนี้เช่นกันว่าจะเอากันยังไงเพราะถ้อยคำพูดโชว์วิสัยทัศน์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนั้นลุแก่อำนาจเหิมเกริมไม่รู้จักสถานะของตัวเองจะนำไปสู่หายนะกันอีกรอบหนึ่งส่วนการตั้งครม.นายจตุพรกล่าวว่าไม่ง่ายและไม่เชื่อว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาจะการันตีจริยธรรมได้กฤษฎีกาจะการันตีจริยธรรมคนได้อย่างไรเพราะเป็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญและศาลจะไม่รับคำวินิจฉัยก่อนที่จะเป็นรัฐมนตรี เหตุนี้จึงทำให้การตั้งครม.ยากมากและเสี่ยงมาก ดังนั้นรัฐบาลย่อมเดินเข้าไปเขตการตรวจสอบของศาลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นายจตุพรกล่าวว่าแม้ประชาชนยามนี้อ่อนแอ แต่การออกมากระตุ้นของนายทักษิณจะยิ่งทำให้ประชาชนเริ่มไม่พอใจรุนแรงขึ้นทุกขณะ เพราะสังคมอึดอัด คนจึงอึดอัดยิ่งขึ้น จากการเอาคนมีปัญหาทุจริตไปแสดงวิสัยทัศน์ดังนั้นคาดว่าทิศทางจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอีกรอบหนึ่ง ในแต่ละเรื่องราวมันกำลังใกล้ถึงจุดจบกันเต็มทีแล้ว เมื่อประชาชนถูกท้าทาย ดังนั้นต้องรอนับเวลาถอยหลังกัน เพราะนานวันคือความหายนะของชาติและภาคประชาชน อย่าหวังสู้กับความเหลื่อมล้ำการตรวจสอบทุจริต ยิ่งวันที่มีการแสดงวิสัยทัศน์นายทุนเจ้าสัวอยู่ครบ แล้วจะไปสู้เรื่องอะไร จะแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้ ไทยกรปูดผลสอบแพทยสภาฟันสี่แพทย์ผิดจรรยาบรรณนัดแถลงต้นกันยายนขอศาลไต่สวนและก็ออกหมายขังทักษิณใหม่นำกลับเข้าคุกจากที่คณะกรรมการแพทยสภาค่ะได้มีการประชุมเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยพลอากาศโทนายแพทย์อิทธพรคณะเจริญเลขาธิการแพทยสภามีการเปิดเผยถึงการตรวจสอบด้านจริยธรรมต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันจะมีขั้นตอนสอบสวนพิจารณาการลงโทษหากมีมูลผิดจริงทั้งนี้ทีมข่าว The Truth ค่ะได้มีการตรวจสอบถึงการสอบสวนของแพทยสภากรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่นายวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ได้มีการยื่นหนังสือถึงพลอากาศโทอิทธพรให้ทำการตรวจสอบค่ะผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมหรือว่าแพทย์ไม่ประพฤติปฏิบัติตามจริยธรรมแห่งวิชาชีพเวชกรรมกฎเกณฑ์ทางจรรยาบรรณที่แพทยสภาเพื่อที่เอื้อประโยชน์ให้กับนายทักษิณหรือไม่โดยนายวัชระค่ะได้รับการร้องเรียนจากประชาชนสงสัยว่ามีการเอื้อประโยชน์โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีอำนาจหน้าที่เพื่อช่วยเหลือนายทักษิณเพื่อพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจทั้งที่ไม่มีอาการเจ็บป่วยจริงนายแพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์รับรองให้พักรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจโดยมีนายแพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลตำรวจรักษาอาการเจ็บป่วยของนายทักษิณต่อมาทีมข่าว The Truth ค่ะก็มีการตรวจสอบต่อไปก็พบกับความเคลื่อนไหวซึ่งก็เป็นความคืบหน้าของคดีว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวัชระมีการเปิดเผยว่าได้มีการเข้าให้การกับแพทยสภาโดยระบุสี่ชื่อนายแพทย์ที่เข้าข่ายเอื้อนายทักษิณโดยถ้าหากผิดจริงก็จะมีโทษถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาตซึ่งแพทยสภาก็ได้มีการตั้งกรรมการสอบสวนแล้วทั้งสี่คนมีผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์แพทย์หญิงโรงพยาบาลราชทัณฑ์ที่เซ็นรับรองให้นายทักษิณไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจรวมทั้งสองนายแพทย์ใหญ่ของโรงพยาบาลตำรวจโดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิชัยวงศ์ชนะภัยผู้ช่วยเลขาธิการแพทยสภาเป็นประธานอนุกรรมการซึ่งแพทยสภาประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก็ครบกำหนดในการสอบเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาในเวลาคือภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ล่าสุดค่ะทีมข่าว The Truth ก็มีการตรวจสอบพบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม นายไทยกร พลสุวรรณ นักเคลื่อนไหวกิจกรรมทางการเมือง ได้มีการโพสต์คลิป พร้อมกับข้อความลงใน Facebook โดยระบุว่า ทักษิณเสี่ยงสุดๆ จะกลับเข้าเรือนจำเมื่อไหร่ หรือเลือกที่จะหนีไปอยู่ต่างประเทศ แล้วข่าวทางลับผลสอบสวนแพทย์จากแพทยสภาพบว่าผิดจรรยาบรรณแพทย์ แล้วก็ระบุว่าจากนั้นจะนำสอบแพทย์ไปประกอบกับผลสอบของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน ส่งให้ไต่สวนต่อไปว่าผลคำพิพากษาของศาลไม่สามารถนำไปปฏิบัติจริง ไม่ได้ติดคุกตามหมายบังคับศาล เจอหมายขังใหม่อีกครั้ง ร่วมกันสมคบกันปฏิบัติหน้าที่มิชอบ นำมาสู่สถานการณ์นักโทษเทวดาติดคุกทิพย์ นี่แหละจุดอ่อนของนายกคุณหนูอุ๊งอิ๊ง กลัวอย่างเดียวคือพ่อไม่อยู่ช่วยเหลือการทำหน้าที่ทางตรงทางอ้อม อย่างไรก็ตามค่ะ ทีมข่าว The Truth พบว่าคลิปวิดีโอของนายไทยกรก็เป็นการจัดรายการข่าว มีความยาวทั้งหมดค่ะ สิบสี่ นาที สาม วินาที ซึ่งทีมข่าว The Truth ค่ะก็ได้มีการถอดเทป บางช่วงที่นายไทยกรมีการอ้างเอาไว้ว่า ผลสอบสวนของแพทยสภาก็เป็นไปตามผลสอบของกรรมการสิทธิ์ ซึ่งผิดจรรยาบรรณแพทย์ ทักษิณเสี่ยงไม่ต่างจากลูก เสี่ยงที่จะกลับเข้าไปอยู่ในคุก โดยต้นเดือนกันยายนนี้มีข่าวแพร่ออกมาว่าทางแพทยสภาจะแถลงผลสอบสี่นายแพทย์ ซึ่งจะมีผลออกมาแถลง มีข่าวทางลับว่ามีสมุนบริวารนายใหญ่กำลังล็อบบี้ทางแพทยสภาให้ชะลอแถลงผลการสอบความผิดจรรยาบรรณแพทย์ออกไปก่อน อย่าเพิ่งแถลงตามที่มีการนัดแถลงไว้ต้นเดือนกันยายน ซึ่งผลสอบตามเอกสารประกอบการสอบของกรรมการสิทธิมนุษยชน โดยประชาชนสามารถที่จะเอาผลสอบแพทยสภาไปประกอบยื่นคำร้องไต่สวนที่ศาลฎีกานักการเมืองได้ เพื่อที่จะนำทักษิณไปติดคุก ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สอง สิงหาคมค่ะ นายวสันต์ ไพหลีกลี้ กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเปิดเผยว่ากสม.ได้รับเรื่องราวร้องเรียนเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรณีเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ผู้ถูกร้องที่หนึ่ง อนุญาตให้นายทักษิณชินวัตรผู้ต้องขังเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งเป็นผู้ถูกร้องที่สองค่ะ เมื่อช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้รับการรักษาที่ดีกว่าผู้ต้องขังรายอื่น อาจเป็นการเลือกปฏิบัติ จึงขอให้ตรวจสอบ โดยกสม.ก็จะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริง นายวสันต์กล่าวอีกว่าการที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร และโรงพยาบาลตำรวจกำหนดให้นายทักษิณรักษาตัวที่ห้องพิเศษของโรงพยาบาลตำรวจต่อเนื่อง โดยเรือนจำไม่ได้โต้แย้ง จนกระทั่งนายทักษิณออกจากโรงพยาบาล เป็นการดำเนินการโดยอาศัยช่องว่างกฎกระทรวงการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำให้นายทักษิณได้รับประโยชน์นอกเหนือกว่าสิทธิที่ควรได้รับ ถือเป็นการกระทำที่ขัดต่อหลักความเสมอภาค และเป็นการเลือกปฏิบัติ อันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน การกระทำของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลตำรวจ และผู้เกี่ยวข้องยังเข้าข่ายเอื้อประโยชน์ให้แก่บุคคล อันอาจเป็นการกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ซึ่งอยู่ในหน้าที่และอำนาจตรวจสอบของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือว่าปปช.โดยได้ทราบว่าปปช.ได้รับเรื่องในประเด็นนี้ไว้แล้ว ทางกสม.ก็จึงมีมติให้ส่งรายงานผลการตรวจสอบฉบับนี้ให้กับคณะกรรมการปปช.พิจารณาดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจต่อไป
The Truth เจาะลึกจริง